ติว่าน้ำร้องลายมาสาใส่เกาอันนี้แต่แล้วน้องจะเล่าความจริงเดือนนี้มาเสาหินอย่างที่ต้นเป็นลำเนี่ยอันนี้เอามาเสาหินก่อนเด้อเดือนหน้าจะได้ยินได้ยินที่โอ้โหไปทางไหนก่อน
กะเดือนนี้มาวัดเสาหินนะ ความจริงก็ได้มาอู้มาแย่พร้อมใจกันเรื่องพี่น้องศรัทธาได้ตั้งใจแม่เรื่องคนเฒ่าคนแก่ธรรมะสัญจรวันนี้มาวัดเสาหินอู้ตามความจริงแล้วมันก็เป็นของแท้ พร้อมใจกันเรื่องคนเฒ่าคนแก่แห่งคนละทุ่งเกิดเปิ้นแสดงละคร
ไอ้ละครหยัง
เออ
ไม่ใช่ก่ะ
ใช่กะ
ธรรมะ
อ๋อ นึกว่าแสดงละครเลย อ๋อ มันเทศน์ธรรมะ ไปสัมปะถึงมาได้ยอมทองงาม มาใจ้แสดงละคร เปิ้นแสดงธรรมนี่ก็ยังดังอัน คนเฒ่าคนแก่มักม่วนหลวงหลาย ตึงหญิงตึงชายเปิ้นแม่อะไรเล่า
แม่เจ้า
ว่าแสดงละครบ่ใจ้กะ
บ่ใจ้ บ่ใจ้ บ่ใจ้
อ๋อ เออ กันละเนาะ
มันแสดงละคร อันนั้นละครชีวิต จะอู้ติ๊กๆ อันนั้นมันละครใหญ่ อันนี้คือละครภายใน สอนจิตสอนใจ เรื่องเบียร์เรื่องเหล้า อย่างเข้าพรรษากิ๋นได้พอดี อย่างอ้ายสีทวนมันกิ๋นไปกิ๋นเหล้า สูต้องไปนั่งกับคนแก่คนเฒ่า เปิ้นจะสอนเรื่องยังเหล้าสุรา ไปนั่งใก้แม่ ไปนั่งสูงไปพุ้น พอใส่เสื้อมันจะใส่เสื้อขาวไง ก็
นั่ง
คนจิตใจสีทวนมันเป๋นคนใจ๋ซื่อ ถ้าก็มาซื่อตั้งอกตั้งใจ๋ ขนาดมาวัดมันยังใส่เสื้อลาย กิ๋นเหล้าต๋าลาย ยุคพันเดียวนี้ ต้องฟังธรรมะ พระเจ้ากำสอนมานั่งธรรมะสัญจรเอาตั๋วอย่างตี้นี่ เข้าพรรษาแม่ มันยังเปิ้นไปนี่กัน มันสามเตื้อ
เปิ้นว่าเฮาทำดี ก็ต้องมาได้ดี ใส่เสื้อสีขาวสีดำบ่เป๋นหยัง
มันเป๋นหยัง
ยังสอนเฮาจะอู้ตวยก่อนนะ ฟังธรรมใส่สียังก่อนไอ้ ก่อนก็ตึกไอ้จะใส่สีแดง โอ้ มีแฮงว่าเหลือกิ๋นเหลือใจ๊ ทำบุญกับวัดกับวาใส่สีหยังก็ได้ น้องไอ้อย่าบอก
เขาบอกว่าวันนี้ธรรมะสัญจรพรุ่งนี้มันจะบอกฟังเฮา
โอ้ ลืมไปแม่
มันว่ามันเอาใจ๋ มันว่าใจ๋มันขาวแล้วลูก
พอตอนแรกไอ้จะใส่เสื้อขาว น้ำเอิบน้ำเปล่าให้เต็มอกเต็มใจ๋กะ กับมาซอกับไว้ไว้สันไซ ว่าเสื้อขาวอ้ายมันมาแฮงงาม ก็เลยใส่เสื้อดำมาซอ อู้เป๋นกำกอเด้ออีนายอู้ซอ
โอ้ มันหน้าฝน
มันบ่แห้ง
อ๋อ หน้าฝน ก็บอกซัก ย่างน้องซัก
กันเลยเนาะ
มันจะใส่เสื้อขาวเสื้อซ้ำบ่แห้ง มันบ่ใจ้หน้าแล้ง ซ้ำเป๋นหน้าฝนนา เอาใจ๋อย่างปี้น้องกู้คนนะ ใส่สีหยังมันก็ได้ทั้งนั้น บางคนละเสื้อขาว แต่ใจ๋สูดำ อย่างน้องฝ้ายคำ อันนี้มันขาวอย่างอั้น ขาวนอกขาวใน มันบ่ได้จัก ใค่หื้อปี้จักหน้าไปลอง อันนี้ขาวหมดเลย ข้างในก็ขาว เจ้า ก็ตังนอกก็ขาว ตังในก็แดง งามกาวันแลงก็อย่ามองปี้กั๋น บ่ใจ้นอกขาว บ่ใจ้ในดำ อี่น้องฝ้ายคำก็อย่ามองปี้กา นอกก็ขาว ในก็ขาว ก็ถ้าอ้ายมือยาว พระเจ้าเขาก็ตาย ตังในก็ขาวเนี่ย โอ้ เอา โอ้ เอา โอ้ แป้ง แป้ง แป้ง
เรื่องขาวเรื่องดำ เรื่องในมันแดง มาแต่แดง เขาซอตวยกั๋น อันนี้เขาสองคนแม่ตั้งถาม เอาไว้ทีหลัง แหมคือเขาก้อยกู วันนี้แจ้งซอเอามาซอตามหา มีก๋านมีงาน เปิ้นเขาตึงฮู้ ว่ามาสีทวน ให้เขานึ่งสู้ มีงานอะหยัง แหมตึงงานนอนนะ
ชวนไปผ่อสีขาวๆ บ่ใค่ไปเลย อย่าไปทำธรรมะติ๊กๆ แม่ โอ้ย อย่ามาดีใช่ป่ะ
นั่นน่ะ เป๋นคนดีแล้วลูก
นะ โอ้ ไม่ใช่สีทวนอย่างเดียวเนาะ
บ่ใจ้ บ่ใจ้ สีทวนคนใหม่
คนใหม่เนาะ
สองคนเขาได้แม่ห้องมา ตอนเข้ามาเต็มอกเต็มใจ๋ แหมนึ่งงานจะเป๋นงานอะไร ตั๋วอีนายบอกไปเตื้อพ่อ กันว่ามีอย่างใดเธอแม่ไปติ๊กติ๊ก มันบ่ใจ้ติ๊ก มันยับหัวใส่ลอง
งานเรื่องนี้กะ
แหมนึ่งงานพี่น้อง
ตั้งแต่งานแหมนึ่ง มันจะบอกปี้เจ้างานของต้านเจ้าอดีตอธิการ อดีตเจ้าอาวาสเสาหินแห่งกำหลวงพ่อบุญส่งตี้เฮาได้มรณะ อันนี้แต๊แล้วทำบุญ 100 วันนา น้องเขาก็อย่าอู้กั๋นไว้ อย่าบอกคือตั๋วสีทวน ว่าอ้ายสักตรงวันเกิดตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็เกิดวันนี้เลย
วันนี้ เจ้า โอเคเนี่ยนะ
แม่ ตกลงปลงใจ๋ละทำบุญวันเกิด ว่าซ้ำมาเปิดว่า 27 สิงหา มาครบ 100 วันตี้ได้จากมรณะจากปี้น้องศรัทธาศิษย์สร้างเจ้าบ้าน ก็เลยทำบุญครบรอบ 100 วัน ลวดปักปอยเข้าสามอีกติ๊กตามตี้นั้น วันเกิดของตุ๊ลุงตวย หลวง พ่อบุญส่งของเฮา
เป็นว่างานทำบุญร้อยวันน้องกับไปทำให้แม่อู้มาเจียง กับพี่น้องบุญรักศรัทธาให้ตั้งใจแม่เกียมเข้าตอกดอกไม้ ทำบุญก็มายังร้อยวันแม่แม่ช่วยกันไปบ้านเหนือบ้านใต้ ตักนี้คนแง่ปุยไฟ เป็นงานทำบุญร้อยวันได้บอกแม่
เจ้าโอ้คณะสัตยาเฮานั่งเก้าอี้กับปอเนอะ
ลุก
โอ้ เห็นใจตำบลนะเจ้า
ยินดีต้อนรับกับพี่น้องสัตว์แท้ที่หลังไหลแม่ตึงแบวตึงสาวสองคนมันนับเบิกนับบ่าว เสื้อขาวคนนายกเก้าอี้ยินดีต้อนรับพี่น้องสัตว์แท้ที่หลังไหลแม่ทำบุญกันนี้ กันละเนาะ
ก็ยินดีต้อนรับและพี่น้องตั้งหลายตั้งบนบนกายใจพี่น้อง
พี่น้องหนองซิวกะ
ยังพูดจากคน
ให้อยู่หนองซิว
ยินดีต้อนรับก็ดังป้อนดังป้องก็พ้นไปแผ่วละครูบาอาจารย์นำเชิญน้องก็คนแก่คนเฒ่าลูกหลานตามเต้าอีแม่ก็มาฟังธรรม น้องที่นาเจอคณะศรัทธาและผู้รักผู้ใหญ่
โอ้มาถึงแล้วนั่งกันตามสบายนะอีป้อยแม่เนอะ
ก็เจิญเจ้าเจิญเจ้านะพี่น้องตั้งหลาย บางคนก็เตรียมมาในดอกไม้จะเอาสตางค์มาหอมมาใส่เอาไปใส่จัดงานให้หลวงพ่อ เอ็มห้องแล้วเจ้าอาวาสพระอาจารย์เอกพงศ์ได้ตกลงเวลาจะกล่าว
กินก็ได้กินแล้วก็ได้ตาซอก็ได้ฟังน้ำยามาม้วน
เจ้าเวลาบ่มีนั่นน่ะ
อ๋อหมดแล้วอีก
หมดแล้วนะ
ต่อสักชั่วโมงบ่
โอ้ไก่ละชิว
ก่อนมาบนบาทนี้ยังซองขอยังมาพูดกับพี่น้องแย่โยมวงศาขอขอบคุณพี่น้องบัวแค่ แห่งเสาหินตะกูแม่เอาอา นาเจ้าบนแม่ขอบคุณสัทธาตึงคงเอาคงเอ
เวลาก็บ่นักเวลาบ่ไหลขอบคุณดังไหนก็ตึงพ่อตึงแม่คณะศรัทธาที่มากันมาแม่กับหมูจังโซอย่าโกงลงยักก่อน แต่ละก่อนว่าวันหน้าก่อนว่าวันตาจักได้อำลาศรัทธาตึงโม ย ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า
เวลาเสี้ยง เดี๋ยวฟังธรรม หรือว่าฟังซอต่อนี่แม่เนาะ ฮะ ฟังหัวนะครับ ฟังหัวก็แรงเนาะ
ครับ วันนี้จ้างปี่จ้างซอ ปุยฝ้ายสันทราย ศรีทวนเกาะคาลำปาง จ๊อยซอกั๋นเป๋นบทเป๋นบาทนะครับ ไปเป๋นตี้เรียบร้อย หลังจากได้
สวัสดีค่ะ
จัดกิจกรรมธรรมสัญจรครั้งตี้ 1 ประจ๋ำปี๋พุทธศักราช 2567 นะครับ จัดขึ้นในวันอังคารที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช